Mabuhay from Philippines Cebu City นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ CEO สาวนะคะ น้องพราวฟ้าพราวเสน่ห์นะคะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ
สุขภาพดีๆนะคะ ของกับ Med Easy ค่ะ
ค่ะ วันนี้อ่า CEO ของเราจะมีอะไรมาพูดเหรอคะ
ก็วันนี้เนื่องจากอ่าส่วนตัวเคยเป็นครูสอนโยคะนะคะ ก็เคยสอนทั้งตั้งแต่อ่าผู้สูงอายุเนาะแล้วก็เด็กๆวัยรุ่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆโยคะเนี่ยคนทั่วไปอาจจะมองว่ามันน่าเบื่อมันเนิ่มๆมันช้าๆจริงๆคนทั่วไปจะชอบแบบ dance หรืออะไรแต่ว่าจริงๆโยคะก็มีประโยชน์นะคะ อย่างอย่างอ่าถ้าเป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเล่นได้ตลอดเลย เพราะว่าโยคะมันไม่ได้หนักหมายถึงว่าไม่ต้องใช้แรงกระแทกมากก็สามารถยืดเหยียดแถมยังช่วยกระตุ้นอ่าระบบไหลเวียนเลือดค่ะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อให้มี mobility มากขึ้น ยิ่งอ่าถ้ายิ่งกับนักนักกีฬานะคะ ถ้าเอาโยคะนำไปช่วยอ่าบางกีฬาอย่างเช่นยิมนาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้อ่านักกีฬาสามารถยืดเหยียดได้เยอะมากขึ้น จริงๆแทบจะทุกชนิดกีฬาเลย ถ้ายิ่งอ่านักกีฬาสามารถมี mobility ได้มากขึ้นอ่ะก็เขาก็จะเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่ม skill ของนักกีฬาได้ได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แบบเวลากระโดดไกลหรืออะไรเงี้ยยิ่งเราก้าวขาได้เยอะขึ้น หรือวิ่งอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเราก้าวได้เยอะขึ้น มันก็จะยิ่งเพิ่มความเร็วความกว้างของการก้าวเท้าอะไรเงี้ยค่ะ โยคะก็สามารถนำไปช่วยประยุกต์ได้ถ้าคนทั่วไปถ้าโยคะก็จะช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ มันจะมีการนับลมหายใจเข้าออกใครเครียดหรืออะไรเงี้ยโยคะไม่ได้ช่วยบำบัดแค่ด้านร่างกายแต่ด้านจิตใจนะคะ เป็นเป็นด้านทั้งอ่า physical แล้วก็ด้าน mind ด้วย
ได้ข่าวว่าน้องพราวเคยสอนโยคะด้วยใช่ไหมคะอ่ะวันนี้พานักเรียนมาค่ะอ่ะขอนักเรียนหน่อยค่ะ
ใช่ ใช่
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
เออ เออ
นักเรียน
ใจไหมคะ
นักเรียนน่ะอยากเรียนโยคะมากถามนิดนึงโยคะเนี่ยมีต้นกำเนิดจากประเทศอะไรคะ
ประเทศอินเดีย
อ๋อประเทศอินเดียเนาะอ๋ออยากเรียนมาก
ค่ะใช่
อืม
สนใจแต่ว่า
ก็ ตั้งตอนมาเรียนที่นี่เพื่อนอินเดียเยอะมากเพื่อนอินเดียพอรู้ว่าสอนโยคะก็สนใจกันเยอะมากแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ขนาดอาจารย์สอนเป็น doc นะครับ
ใช่
วิชาจิตเวชนะคะก็ยังจำได้เลยว่าเนี่ยน้องพาวเนี่ยเป็นอาจารย์โยคะเวลาไปไปหาแกที่คลินิกแกนะแกยังพูดถึงเลยเออที่เป็นครูโยคะใช่ไหมคนไทยคือแบบน้องพาวนี่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติมากสมกับเป็นศิษย์เก่าวิทยาศาสตร์การกีฬามศวดีเด่นนะคะเพราะว่าสร้างชื่อเสียงให้ประเทศนะคะ
ค่ะ ใช่
และนักเรียนของเรานี่เรียนได้ไหมคะ
เรียนได้เรียนได้ทุกวัย
ได้
ทุกใบ
จะ
ได้หมด
ใช่ไหมคะ
ปลายปลายไหวไหม
ไฟล์ไหวไหมคะ
ไหวค่ะไฟโยคะไฟก็เบาๆก็ได้ค่ะหมายถึงว่าเริ่มจากท่าง่ายๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นเริ่มต้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ นี่นะคะแต่สำหรับ
จริงๆมีประโยชน์มากนะคะ
อืม
กีฬาที่แม่ชอบคือตรงนั้นเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ป่านั่นคือคาสิโนเรา
คิดเลขนะคะ
คิดเลขเหมือนเดิม
เราจะไปคิดเลขแล้วนะคะ
ใช่
ใครมาเที่ยวเซบูนี่ก็แบบเบื่อเบื่อเหงาเหงาๆเนาะอยากรับสมองก็น่ะมาคิดเลข อยากสุขภาพดีก็มาปรึกษา
มา
ใช่
พี่พาวของเรานะ
ก็ สมมติว่า
ซี่นะคะ
คะ
เราอย่างแม่นิ้งเครียดๆหรือเราเรียนเครียดๆโยคะก็สามารถช่วยได้เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันช่วยได้จิตใจด้วยเรานับลมหายใจเข้าออกเย็นๆช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
มันก็ช่วยให้เราผ่อนคลาย
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็
ประโยชน์มีเยอะเลยเนาะอืม
แล้วก็มีแนวทางสำคัญสำหรับน้องพาวที่แบบว่าจบด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็มาต่อแพทย์เนาะ
ค่ะ
เออ ก็มาสานฝันมาเป็นแพทย์เลยนะ
ก็ก็มาต่อได้ใช่
น้องๆที่เรียนด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆ วิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาศาสตร์กีฬาวิทยาศาสตร์การอาหาร food sci หรือแม้กระทั่งไม่ต้องวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ บริหารธุรกิจศิลปศาสตร์ก็มีมาเรียนแพทย์ที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยังไงก็ฝาก Med Easy ด้วยนะคะ
ความใจด้วยค่ะ
Everyone can learn นะคะสามารถ
ใครใคร
ก็เรียนได้
ก็เรียนได้ Everyone can
everyone
แทนเลย
learn นะคะ
บ๊ายบา
มาอยู่ที่เซบูก็มีความสุขด้วยนะคะ
ย
ค่ะว่าเราจะดูแลนะคะ
มาให้เราดูแล
ค่ะ